ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับบทที่1นะที่หลุดออกมาของเล่มที่5นะครับ หลังจากเปิดภาคเรียนที่2นะครับไอโนโคจินะแต่งตัวแล้วกำลังไปโรงเรียน ระหว่างทางนะครับก็ได้เจอกับซูโดนะครับตั้งใจเรียนในช่วงปิดเทอมมาก และซูโดนะครับก็ชวนเมาส์นะครับเกี่ยวกับเรื่องอิเคกับชิโนฮาระและหลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิก็บอกกับซูโดว่าตนมีแฟนแล้วซูโดรีบสอบปากคำทันทีไอโนโคจิบอกว่าไม่ใช่โฮริกิตะนะครับระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเคได้มาหาไอโนโคจิและบอกว่าจะไปโรงเรียนด้วยกันและเคก็บอกกับซูโดว่าเธอนั้นคบกับไอโนโคจิอยู่ซูโดนะครับมากระซิบกับไอโนโคจินะบอกว่าเคอาจจะเคยเสร็จฮิราตะไปแล้วก็ได้แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปถึงที่โรงเรียนไอโนโคจิก็โดนพวกปีศาจมองเหมือนเดิมหลังจากเข้าห้องเรียนนะครับอาจารย์ได้เดินเข้ามานะครับแล้วประกาศเรื่องงานวัฒนธรรมแต่งานกีฬาเนี่ยยังคงมีอยู่เหมือนเดิมผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ถ้าสรุปเนี่ยก็คงสรุปแบบงงๆนะก็คือเหมือนกับว่าตั้งบูธนะครับใครจะทำอะไรก็ได้โดย1ห้องเนี่ยสามารถตั้งได้มากกว่า1บูธนักเรียนทุกคนนะครับได้รับแต้มคนละ 5,000 เป็นการแข่งขันทุกชั้นปีนั่นเองนะครับห้องที่ได้อันดับที่ 1-4 ได้100 class point 5-8 ได้50 class point 9-12 ไม่ได้แต้มนะครับแล้วก็ไม่มีบทลงโทษอะไรด้วย งานนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหลังจากนั้นนะครับผ่านไป2อาทิตย์เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไอโนโคจิกับเคนะดูเหมือนยังไม่แพร่กระจายเท่าไหร่แล้วก็มีซาโต้นะครับมาขอคุยกับโฮริกิตะโดยเสนอเรื่องที่จะทำนะครับแต่ว่าให้ไปห้องที่เธอเตรียมไว้และให้ไอโนโคจิไปด้วยหลังไปถึงนะครับก็พบเข้ากับเมดคาเฟ่และโฮริกิตะยอมรับว่าทำเมดคาเฟ่ก็ดีเหมือนกันแถมโฮริกิตะนะครับยังให้ไอโนโคจิไปเป็นผู้จัดการด้วยตอนนี้มี3คนก็คือมัตสึชิตะมีจังซาโต้แต่ไอโนโคจิต้องไปหาสาวๆมาเพิ่มแล้วไม่ให้บอกใครว่าเมดคาเฟ่เป็นตัวเลือกนะครับถ้าบอกไปก็เป็นอันยกเลิกเพราะว่าถ้าห้องอื่นรู้เข้าก็เป็นเรื่องแน่นอนหลังจากแยกย้ายกันนะครับไอโนโคจิไปเจอเข้ากับอาจารย์ชบาชิระอาจารย์นะครับถามไอโนโคจิว่าคราวหน้าไปที่นั่นด้วยกันได้ไหมนะครับไอโนโคจิไม่ปฏิเสธและถามว่าจะไปตอนไหนอาจารย์บอกว่าได้ส่งข้อความไป ก็จบไปแล้วนะสำหรับสรุปตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวยังมีอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังเพิ่มเติมนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ